ทุกๆ นาทีจะมีคนเสียชีวิตเพราะว่าคอเลสเตอรอล 8.4 คน คอเลสเตอรอลคือสารที่มีความหล่อลื่นที่อยู่ในกระแสเลือด คอเลสเตอรอลเนี่ยมี 2 แผนก แผนกแรกก็คือ LDL หรือว่ารถขนส่งที่จะขนพลังงานหรือว่าไขมันเราเนี่ยไปให้กับเซลล์ของเรา แต่ถ้ามีการขนส่งคอเลสเตอรอลที่มากเกินไป ก็จะทำให้มีคอเลสเตอรอลเนี่ยตกกลางทาง แล้วก็อยู่ในกระแสเลือดของเรา แล้วมันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด และสร้างเป็นผนังขึ้นมาทำให้เลือดไหลผ่านบริเวณนั้นยาก เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ HDL เนี่ยเป็นเหมือนกับรถกวาดขยะที่จะคอยเก็บขยะคอเลสเตอรอลที่ LDL ทำตกไว้ ยิ่ง HDL เยอะก็เหมือนกับเรามีรถกวาดขยะเยอะ แล้วก็คอยกวาดคอเลสเตอรอลของเราเยอะนั่นแหละ และคอเลสเตอรอลจะถูกเอาไปใช้ที่ตับเพื่อจะใช้เป็นพลังงานต่อไป วิธีการดูแลคอเลสเตอรอลอย่างถูกต้อง โภชนาการกินอาหารที่มีไขมันดีสูง เช่น ถั่วและลดการบริโภคไขมันอิ่มตัว และไขมันเลว ลดขนมถุง อาหารแปรรูป การออกกำลังกายให้หัวใจได้ขยับประมาณ 150 นาทีต่ออาทิตย์ก็โอเคแล้ว การดูแลโดยแพทย์ ถ้าการดูแลตัวเองไม่ work แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ว่าจะจัดการอย่างไร อาหารเสริมที่ผมแนะนำก็คือคอเลสติน ตัวนี้เป็นอาหารเสริมธรรมชาติจาก Red Yeast Rice ธรรมชาติ 100% ซึ่งคอเลสตินมีสารสำคัญในการยับยั้งไม่ให้ตับสร้าง LDL เยอะจนเกินไป หรือสร้าง HDL จนน้อยเกินไปทำให้เกิดการสมดุลของร่างกายทำให้สร้าง LDL และ HDL ในตับอย่างสมดุลนั่นเอง ใครมีวิธีการดูแลคอเลสเตอรอลอื่นๆ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ จำไว้ว่าการสร้างคอเลสเตอรอลให้สมดุลจะช่วยให้สุขภาพของหัวใจเราดี และห่างไกลจากหมอ กด Follow เพื่อรับคอนเทนต์สุขภาพได้เลย